ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามแฟนเพจใน Facebook ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับช่องเรานะฮะ จัดไปจุกรู เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเหมือนเดิมนะฮะ และวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมกันอีกแล้วนะครับผม และในวันนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับเกม lol Wild Rift เนี่ยนะครับเขามีกิจกรรมอยู่นะนะครับเป็นกิจกรรมของชนเผ่ายอร์เดนใช่ไหมนะครับที่เขาจะมีการแจกแชมเปี้ยนฟรีด้วยนะถ้าเกิดว่าเราทำภารกิจได้เนี่ยเราเราสามารถที่จะเลือกแชมเปี้ยนฟรีได้เลยนะครับหนึ่งในห้าตัวเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่านะครับซึ่งก็มีอีกส่วนหนึ่งนะที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าทำไมตัวมันไม่มาครบสักทีนะครับทำไม Teemo มันไม่มาทั้งทั้งที่มันเปิดตัวมาหลายวันแล้วนะฮะกิจกรรมมาแต่แชมเปี้ยนมาไม่ครบหรือว่ายังไม่มาเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะตั้งแต่ที่วันที่ผมอัปเดตเกี่ยวกับตัวของ Teemo ไปเนี่ยนะครับเมื่ออ่าสองสามวันก่อนเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ เขาก็ได้มีการปล่อยแชมเปี้ยนออกมาตัวหนึ่งใช่ไหมก็คือตัวของลูลูนั่นเองนะครับที่ผมได้รีวิวไปตะกี้เนี้ยนะครับก็ตอนนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าตอนนี้นะครับเกม lol Wild Rift เนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยแชมเปี้ยนมาแบบทีเดียวห้าตัวนะเขาจะปล่อยเป็นล็อตล็อตมานะครับซึ่งวันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็เป็นคิวของลูลูใช่ไหมที่ปล่อยออกมานะครับแล้วก็ยังมีอีกสี่ตัวนะนะครับที่ปล่อยที่เปิดตัวมาพร้อมกันเนี่ยนะครับในแชมเปี้ยนเผ่ายอร์เดนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตารางกันดีกว่านะครับว่า แชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ยที่เหลือเนี่ยสี่ตัวเนี่ยเขาจะมีการปล่อยออกมาวันไหนบ้างนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่นานนะครับประมาณสัก สามสี่ นาทีก็พอแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับทางทีมงานผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ทำการทวิตรูปภาพออกมานะก็จะมีแชมเปี้ยนทั้งห้าตัวเลยนะที่ทำการปล่อยออกมาเนี่ยนะครับซึ่งในรูปภาพนั้นนะครับก็จะมีตัวของแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็ภาพพื้นหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งเป็นดินแดนนั่นแหละซึ่งมันไปตรงกับในกิจกรรมพอดีเลยนะสถานที่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นอีเวนต์ล่าสุดของเกม lol Wild Rift ในปัจจุบันนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพในกิจกรรมในอีเวนต์ล่าสุดของเราเลยนะกับเผ่ายอร์เดนเนี่ยนะครับก็คือว่าแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีกำหนดนะครับเกี่ยวกับการปล่อยเป็นอีเวนต์ของดินแดนต่างๆออกมาเนี่ยนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณกี่ดินแดนประมาณเก้าดินแดนนะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการปลดล็อกเมืองเฟลยอสเนี่ยนะครับก็ได้มีแชมเปี้ยนตัวของลูลูออกมานะฮะโอ้โหถือใจค่อยหลายก็ยังเหลืออีกประมาณแปดดินแดนนะครับกับแชมเปี้ยนอีกสี่ตัวนะครับที่รอการเปิดตัวพร้อมกันกับดินแดนนะฮะ ซึ่งนะครับรูปภาพพื้นหลังเนี่ยนะครับมันไปตรงกันกับดินแดนไหนบ้างนะครับที่จะมีการเปิดตัวแชมเปี้ยนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ซึ่งวันที่ สิบสี่ นะครับจะมีการปลดล็อกเมืองไอโอเนียนะครับซึ่งภาพพื้นหลังของเคนเนนเนี่ยมันไปตรงกันกับไอโอเนียพอดีเลยนะฮะคาดว่าในวันที่ สิบสี่ เนี่ยนะครับจะมีการเปิดตัวเคนเนนพร้อมกันกับเมืองเอ้ยไม่ใช่เมืองเลยโอ้โหกูง่วงนอนแล้วกู <laughs> พูดรวนๆหมดแล้วฮะพร้อมกันกับดินแดนไอโอเนียนั่นเองนะครับในวันที่ สิบสี่ นี้นะครับมารอดูกันนะครับว่าเจ้าเคนนี่เนี่ยจะมาหรือเปล่านะฮะพร้อมไปแล้วนะฮะพร้อมเสียตังค์พร้อมจนแล้วนะฮะตอนนี้ทิสตาน่านะครับทิสตาน่าเนี่ยนะครับภาพพื้นหลังเนี่ยมันไปตรงกันกับเมืองบิลวอเตอร์พอดีเลยนะฮะซึ่งบิลวอเตอร์เนี่ยนะครับจะมีการปลดล็อกในวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับคาดว่าตัวของทิสตาน่าเนี่ยน่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกันเลยนะตัวต่อมานะครับกับคอกี้นะครับคอกี้เนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะมาพร้อมกันกับเมืองพิวโทเวอร์แอนด์ซอนนะครับในวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะฮะและก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับกับ Teemo นั่นเองนะฮะก็คือ Teemo เนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะปล่อยพร้อมกันกับเมืองทากอนนั่นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการปล่อยตัวสุดท้ายเลยนะฮะกับตัวไฮไลท์ของเรานะฮะกับเจ้า Teemo นะฮะบอกได้เลยว่าแชมเปี้ยนอีกสี่ตัวที่เหลือเนี่ยที่กำลังจะมานะครับบอกได้เลยว่าจนคักคักแท้ละบัดที่นี่โอ้โหนะครับมารอดูกันนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับผมสาม สามสี่ตัวเนี่ยนะฮะว่าอ่าตอนนี้ก็ save save ตังค์ไว้ก่อนนะฮะตังค์หมดไปตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะฮะตอนนี้นะครับ Riot เนี่ยยังถือว่าเห็นใจเรานะยังไม่ได้ปล่อยมาพร้อมกันห้าตัวนะครับยังมีโอกาสให้เราเนี่ยได้เก็บตังค์นะครับซื้อทีละตัวซื้อเก็บทีละตัวอยู่นะฮะเขายังเห็นใจเราอยู่นะครับผมนะครับผมโอเคนะฮะวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมเนี่ยนะครับได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ